ตัวนี้เนี่ย จะเป็นเวชสำอางจากสเปนนะคะ แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเป็นเซรั่มสารสกัดจาก DNA ของหอยทากนะคะ ซึ่งมีสรรพคุณหลากหลายมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ การให้ความชุ่มชื้น การช่วยในเรื่องของลดรอยดำรอยแดงนะคะทำให้จางไวขึ้น ซึ่งอันเนี้ยป๊อปแบบ I love มากอะจากใจคนเป็นสิวนะทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ สามารถที่จะทัก Line Ai-Haus Clinic นะคะ หรือว่า Instagram Ai-Haus Clinic นะคะ ไปถามพี่ๆเรื่องโปรโมชั่นหรือว่าสรรพคุณเพิ่มเติมก็ได้นะทุกคน อันนี้กล่องที่ 2 แล้วนะจ๊ะ
ทุกคนวันนี้จีน่ามีแอมพูมาแนะนำทุกคนก็คือตัวนี้เลย Endocare Serum นะคะ ตัวนี้เป็นแอมพูเข้มข้น จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิว แล้วก็ช่วยพวกในเรื่องของรอยดำรอยแดงเนี่ยจางลง อันนี้คือจีน่าใช้เป็นกล่องที่ 2 แล้วก็1แอมพูเนี่ยสามารถทาได้ 2-3 วันเลยนะคะ ทาลงไปเลย
ทุกคนคือเราไปกดสิวอุดตันที่คางมาแล้วทีเนี้ยเราอะซุ่มลองใช้ Endocare ตัวเนี้ยมา 10 วันแล้ว 1 แอมพูอะเราหักแบ่งใช้เป็น 2 วันทาเช้าเย็น จะบอกว่าผลลัพธ์ก็คือรอยที่คางอะจางลงไปเยอะมากๆ และที่สำคัญคือชอบตรงที่ผิวหน้าเนี่ยเห็นปะมันเนียนขึ้นเว้ยเวลาลูบอะคือมันไม่สะดุดผิวมันไม่ติดมือเลยอะมันแบบผิวมันดีขึ้นจริงๆ